สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาต่อกันที่ EP 4 เด้อจ้ะ หาเห็ดอยู่เทิงโคกคือเก่านี่ มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ สิหมานบ่ มาหาเห็ดนำกันเด้อจ้ะ เห็ดออกดีเติบอยู่จ้า หม่องนี้อีกสามดอกเด้อจ้ะ ดอกตะมุตะมิเด้อจ้ะ ดอกตาฮักคัก ดอกน้อยๆ ดอกน้อยดอกใหญ่ก็แซ่บคือกันเด้อจ้าเด้อ อยู่นี่อีกจ้าพี่น้อง พ้อไปเรื่อยๆ เลยจ้า ดอกงามๆ วางไว้นี่ก่อน เพีย งามเนาะ ลี้อยู่นำใบไม้นี่ล่ะจ้า สีคือกันคักเว้ย ดอกอันนี้ก็งามเนี่ย ดอกใหญ่ดี พี้อีกดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะ นี่ มีลูกน้อยติดอยู่นำกัน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก นี่จ้ะ ใส่ตาก่อนพี่น้อง อยู่พี้อีกดอกหนึ่งบัดนี้ พ้อไปเรื่อยเนาะ เลี้ยวไปพ้อไปเด้อจ้ะ นี่ละ ถ่ายต่อเนื่องกันโลดเนาะ ตรงนี้อีกสองดอก หมานอยู่จ้า หมานอยู่ ป๊าด พี่น้อง ทางหน้าก็พ้ออีกแล้ว <laughs> เลี้ยวไปพ้อไปเด้อจ้า พ้อทั้งเห็ด พ้อทั้งเห็ดเผิ้ง ทั้งเห็ดเผิ้งขมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย้ายกะต่าก่อน นี่จ้า โอ้ย ดันใบตองขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ งามคักจ้ะ พี่ งามหลายงาม <laughs> หมานเห็ดเผิ้งแล้วจ้ามื้อนะ ตัดเอาจังซี่เลย เฮาค่อยบ่ได้มาตัดขายากเนาะ ตัดขาขี้ดินนี่แหละ นี่จ้า โอ้ย งามเด้อค่ะ หามากะเพิ่งพ้อจุดนี้ละจ้า แบบหลายดอกคักนะ พี่น้อง เดี๋ยวเอาเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งน้ำคามก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวอีพาเก็บเห็ดเผิ้งขมก็มีบัดนะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ้งกับ นี่จ้า พ้อไปเรื่อยๆ อยู่ หาอีกก่อนจ้า นี่จ้า อยู่ใกล้ๆ กันอีกสองดอก เสียงคนหามาทางนี้แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เว้าแฮงบ่ได้เด้อจ้า แต่เพิ่นสิมาหานำ ญาติกันเด้อจ้า อันนี้เห็ดเผิ้งขมเด้อจ้าพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมก็แซ่บจ้า ออกอยู่นำกันนี่ละ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งขมเนาะพี่น้อง โอ้ เน่าแล้ว เน่าแล้วนะจ๊ะ เนี่ย เอาดอกนี่ดีอยู่ นี่ได้ดอกเดียวจ้ะ มันเน่าเบิดแล้ว เบิ่งดอกนี้ ดอกนี้ก็เน่าแล้ว นี่ค่ะ ได้ดอกหนึ่ง เห็ดระโงกน้อยดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ พ่อลาวนั่งกินข้าวอยู่ ลาวได้พอเคิ่งกะต่าบ่ ติ โอ้ เพิ่นหมานหลายเด้อพี่น้อง พ่อตาบ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะ ลาวได้หลายซั่น ผู้ใดไปพ้อหม่องก็ได้หลายเด้อจ้ะมื้อเนี่ย นี่ล่ะจ้ะ ป่าเห็ดเบิดเลยเด้อนี่ หาวนไป <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดลาวก่อน
มันก็บ้านเนาะ
นี่จ้ะ นี่ตาลาวได้บักหลาย โอ้ ลาวเคิ่งกะต่าลาวจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
อยู่บ้านไหนนะ
บ้านใดนางใส บ้านเดียวกันเนี่ย
โอ้ ว่ามันอยู่บ้าน
จำกันบ่ได้
โอ้
อุ้มตัวตา
อุ้มด้วยเหรอ
ตาลาวจำบ่ได้ อยู่บ้านเดียวกัน อยู่บ้านใดนาง <laughs> คนมาหาเห็ดหลายหมู่บ้านหลายเด้อจ้ะ
หลายแบบหมู่บ้าน หมู่หนึ่ง
แบบว่า คนมาแบบต่างถิ่นต่างหยังก็หลายๆ จำกันบ่ได้บัดทีนี้ หาต่อก่อนจ้า
ไปพวกนั้นนี่อยู่บ้านไหนอีกแล้ว ถามนะ
จ้า ปาดพี่น้อง มาพ้อเห็ดระโงกจ้า ใบตองปกอยู่ นี่สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกเด้อจ้า เดี๋ยวเคลียร์ใบตองออกก่อน นี่จ้า ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอก บ่แม่นห้าดอก เคลียร์อยู่ใต้ดิน อ๋อ คันขึ้นก็ขึ้นเป็นหมู่เนาะจ้านี่ อยู่ใต้ดินอีกดอกที่หกเด้อจ้านี่ ดอกน้อยๆ นี่ โอ้ งามจ้ากำลังงามเลย เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งค่ะ เห็ดระโงกจ้าพี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อน เสียงคนมาทางนี้แล้ว ตัดเอาโลดละ ไปบ่ได้ไปล้างขาดีพี่น้อง เอาขาไปกะ ไปล้างยากคือเก่าจ้ะ ตัดเอาไปจังซี่โลด เพราะว่าเฮาหาไปกินเนาะ บ่ได้หาไปขาย นี่ โอ้ย กิ่งไปแล้ว หมานอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวเด้อ พ้ออยู่ข้างบนอีกจ้าพี่น้อง นี่ตัดขาเพิ่นออกก่อน พู้นจ้า ข้างบนเรียงเออเฮอเลย พี่น้อง ออกต่อเนื่องกันจ้านี่ อยู่นี่อีกสามดอกแหม งามงาม นี่ค่ะ นี่ตัดเอาจังซี่ก็ง่ายดีเนาะจ้ะ บ่ต้องเอาขาไปบ้านดอก เพราะว่าหาไปแกงกินเองเนาะพี่น้อง นี่ได้สามดอก สามดอกงามๆ เลยจ้ะ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่บ่ทันได้เคลียร์ใต้ใบตองเด้อพี่น้อง เอาดอกที่โผล่ก่อนเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังงามเลย เคลียร์ใบตองออก อยู่ใต้ใบตองอีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ หนึ่งดอก เคลียร์เบิ่งอีกก่อนเด้อจ้า ออกอยู่ใกล้ๆ กันกับเห็ดระโงกนี่ไหม ใส่ละ กกมันอยู่ทางใด หม่องใดคนบ่ทันมากะพ้อดีอยู่เด้อจ้า นี่สองดอกใหญ่ๆ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆ นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งขมจ้า เห็ดแหย่เนาะ ออกเป็นหมู่อยู่จ้า ที่อีกอะ พุ่นอีกค่ะ เก็บหม่องนี้ก่อน เผื่ออีกอะบัดใด โอ้ ใบไม้บังเนาะจ้ากะฮอดเหลียวบ่ค่อยเห็นพุ่นละ บังกัน นี่ดอกหนึ่ง พี้อีก อีกสอง อยู่นี่ดอกสองดอก ดอกใหญ่อยู่เด้จ้ะ กะแซ่บ มันสิกรึบๆ ดี ถึงมันสิขม เฮากะไปต้มแล้วก็รินน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อ บางคนอันผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกว่าให้แช่น้ำปูนใสจักครึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะ ค่อยเอามาเฮ็ดกินว่าซั่น เพิ่นว่ามันอีซ่อยลดความขมลงได้เนาะจ้ะ นี่ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดแหย่ เห็ดแหย่ เห็ดเผิ้งนั่นล่ะจ้ะ เห็ดเผิ้งขมเนาะ ดอก ทั้งดอกเฒ่าดอกอ่อนแล้วนะ นี่จ้ะ มันจะเน่าง่ายนะจ๊ะ เพราะฝนก็ตกทุกมื้อ เห็ดกะดอกกะสิแบบ ดอกเน่าดอกอันนี้เนาะ ถืกน้ำฝนดอกกะสิบ่งามปานใดดอก นี่จ้า เห็ดขม ผุ่นทั้งเทิงผุ่นเพิ่นก็เก็บอยู่ ถ่ายคลิปอยู่คือกันเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ใบไม้บังเลยเนาะ โอ้ มือใหม่อยู่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ การถ่ายคลิปเนาะ ก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ ก็สิปรับปรุง สิพัฒนาไปเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ถ่ายบ่ชัดบ่หยังก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดเฮ็ดจ้ะ หัดถ่ายคลิปเนาะ นี่จ้ะ นี่ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว เบิ่งก่อน คันดอกแข็งอยู่ก็สิเอาอยู่จ้ะ อันเห็ดแง่ดอกเฒ่าสิเอาบ่ เพราะว่าอันแฟนลาวว่าสิเอา ลองเอาดอกเฒ่านะจ้ะ เอาเชื้อเขานะ ไปฝังไว้ใต้โคนต้นส้มโอซั่นจ้ะ มันจะคือเห็ดตับเต่าบ่ เห็ดตับเต่านี่ขึ้นเด้จ้ะ เอาไปฝังไว้มันสิขึ้นเนาะ แต่อันนี้เห็ดแง่ก็เป็นตระกูลเห็ดเผิ้ง เห็ดตับเต่านั่นล่ะพี่น้อง ว่าสิลองเอาเชื้อไปเฮ็ด ไปฝังไว้ในสวนส้มโอเนาะจ้ะ นี่ได้หลายดอกอยู่จ้ะ พี่น้อง พ้อไข่เห็ดระโงกเด้อจ้ะ ไข่ใหญ่อยู่ สิแม่นไข่เห็ดระโงกขาวแล้วนี่ โอ้ กำลังขึ้นเด้อจ้ะ นี่งามอยู่ อยู่ข้างบนอีกสองไข่เด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเอาข้างบนอีกก่อน นี่ตรงนี้ดันขี้ดินขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย ใต้ก้อนหินก็มีเด้อจ้ะ ขี้กังกือก็มาจองเนาะ ไข่เห็ด ไข่เห็ดระโงก นี่จ้ะ นี่แม่นบ่ คือหลายแท้ แม่นบ่ <laughs> ไข่เห็ดอีหยัง นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่อันนี้น่าจะไข่เห็ดระโงกแล้วนะ ซุมไข่น้อยๆก็ปล่อยไปก่อนเนาะ หาเบิ่งอีกก่อนจ้า